อดทนดิโบพี่เขานั่งตั้งนานแล้วน่ะ
ดีน่ามาก
แค่นี้ทำบ่น
ดีนะใส่แขนยาวมา
การเดินทางไปทุ่งปอเทืองไร่ธรรมชัย
ใช่ใช่ใช่
เหลือเวลาอีก9 นาทีถึงจุดหมาย โบเห็นแล้วเห็นป้ายแล้วเห็นป้ายแล้ว นี่ไง ทุ่งปอเทือง3 กิโล โบชุดตัวรถเป็นไงรีวิวดิ รีวิวดิ
พ่อมา
เออรีวิวดิ
ไม่เอา
หมวกเขียวหมวกเขียวหมวกเขียว
ซื้อมาไว้ให้
เอ้ยสุดยอด
หมวกเสื้อกางเกงรองเท้า
นี่เป็นไงรองเท้า
mix and ไม่ match
เพิ่งซื้อด้วยรองเท้าเพิ่งซื้อด้วย โอ้โห สุดยอด อีลิทจริงๆ เข้าชมนะครับท่านละ10 บาท
ร่างกายปกติ
สุดยอดอีก ไปหยอดตัง อย่างนั้นทำบุญเลยยกมือไหว้ด้วย <laughs> และช่างภาพเหมือนไม่ได้มาด้วยกันนะขอคิว1ก่อนคิว2แล้วคิว3นี่เหรอ ไป เรียบร้อยครับกลางร่มครับอย่ากลัวด้วยวะเจ๊ ของกินเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นมา แอคทงแอคท่าเข้าหน้าหาแดด ตะลุนตะลุนเอากางแขนโบแย่ action หน่อย ไม่เอาเจ๊ไม่ดีแขนไม่ดีทำแขนเหมือนโบเมื่อกี้ตึงๆ โอเค ไอ้โบหันหน้ามากไป45 องศาแย่ด้วย ตามนั้นเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งแม่ยกแขนขึ้นอีกนิดนึงโอเค1 2 3จุดถ่ายบันไดลอยฟ้านะครับ นิยมมากนะฮะทุกที่ส่วนใหญ่จะมีหมดนะฮะถ้าเป็นธรรมชาตินะ สวยดี
จะถ่ายดิหนูถ่ายดิ
<laughs> พอแค่สวยกลัวความสูง ประเด็นคือสมมติว่ามันถ่ายกับมุมนี้คำถามคือก็ไม่ได้ทานตะวันใช่ไหม ยังไงได้ทานตะวันวะ
เอาให้เอาขึ้นอีกทีละคนเนี่ย ได้สองคนน่ะ แต่คนเดียวก่อน
นั่นแหละหันหน้าอย่างนั้น สุดยอดเงยต้องเงยนิดนึงลูกก้มแล้วมันตลก วิธีละที่จะได้ด้วยแม่งต้องมุมตั้ง <laughs> อ้าวลงได้ ค่อยๆลงนะ <laughs> ต้องหันออกแดด พร้อม1 2 เอาไป เอาไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ขึ้นอ่ะ กลัวไง ขึ้นเลย โอ้โห
สูงมากดิ ว่าตกคนไป เจ๊อะ
เสียวเหรอวะน่ะ เจ๊ไปอุดหนุนชุมชนด้วยกินอะไรดี ทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน่อยเราอะ